ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า หกสิบ ปี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
สงครามความอร่อยกลับมาสร้างความอร่อยกันอีกครั้งแล้วค่ะและสมรภูมิเดือดของเราวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่เมืองพัทยาจุดหมายของการก่อสงครามของเราอยู่ที่ตลาดลานโพนาเกลือตลาดวัตถุดิบอาหารทะเลสดสดของเมืองพัทยาค่ะและผู้ที่จะมาตามหานักรบสงครามความอร่อยของเราในสัปดาห์นี้ได้แก่นักแสดงหนุ่มมากความสามารถพี่โจ๊กเกอร์ค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการสงครามความอร่อยกับผมโจ๊กเกอร์นะครับ วันนี้เราก็ยังคงอยู่ที่ตลาดลานโพนาเกลือเมืองพัทยากันอยู่ เพราะว่าผมยังคงต้องตามหาพ่อครัวแม่ครัวฝีมือดีที่เมืองพัทยาที่นี่นะครับ พวกเขาจะเป็นใคร เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันครับ
และวันนี้นะคะก็เป็นศึกของสองโรงแรมชื่อดังของเมืองพัทยาค่ะที่จะมาประลองฝีมือกันเริ่มกันที่ทีมเครื่องเทศส่งเชฟรุ้งกับเชฟเหมจากโรงแรมไซมีดพัทยามาสู้ศึกสงครามในครั้งนี้ค่ะ ผู้เข้าแข่งขันจากทีมพริกแกงนะคะที่มาสู้กับสองเชฟจากไซมีดได้แก่เชฟบอยและเชฟวรรัตน์ค่ะจากโรงแรมทีพัทยาที่จะเอาความอร่อยที่ปรุงด้วยใจมาต่อสู้ในศึกครั้งนี้กันค่ะ เริ่มที่ทีมพริกแกงก่อนเลยค่ะใช้ฝีมือและประสบการณ์ที่สะสมมาอย่างยาวนานในอาชีพเชฟมาซื้อวัตถุดิบต่างๆอย่างตั้งใจเพื่อมาปรุงเมนูให้ถูกใจกรรมการของเรา
ก็หลักๆก็จะมีต้นหอมครับ ต้นหอมสองอัน เท่าไหร่ครับ ครับ
ต่อกันที่ทีมเครื่องเทศนะคะก็ด้วยความสามารถในอาชีพจึงทำให้การเดินหาวัตถุดิบเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะความชำนาญในการเลือกซื้อวัตถุดิบของเขาทั้งสองคนคือจุดแข็งเช่นกันนะคะ
มีปูนิ่มขายไหมคะ มีปูนิ่มขายไหมคะ ซื้อปูนิ่มหน่อยค่ะ ปูนิ่ม สลัดปูนิ่มค่ะ วันนี้เราเมนูเราก็คือสลัดปูนิ่มนะคะ
ก็ปลาหมึกครับ ก็ ดูที่ตัวปลาหมึกครับว่าตัวยังแน่นอยู่แล้วไอ้ ตายังใสอยู่ครับ ครึ่งโลครับ
มีมะนาว มีพริกจินดา มีต้นหอม มีหอมแดง หอมแดงด้านโน้นนะคะ ขายเท่าไหร่คะป้า ห้าลูกยี่สิบเนาะ มะนาวต้องลูกเขียวๆหน่อยนึง สอง สี่ ห้าจ้ะ ห้าลูกค่ะเท่าไหร่ยี่สิบนะคะ ได้ของครบแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ไปทำเมนูกันได้เลยค่ะ
สาระแหน่กรัมเท่าไหร่ครับ สิบบาทนะครับ
ตอนนี้เรามาซื้อผักอะไรครับ
เป็นสาระแหน่ครับเท่าไหร่ครับ มาครับได้ของครบแล้วครับเดี๋ยวเราไปทำเมนูกันเลย
และการแข่งขันของเราในวันนี้ค่ะได้รับเกียรติจากกรรมการในพื้นที่เมืองพัทยาร่วมตัดสินสงครามความอร่อยของเรา
โอ้โห เห็นวัตถุดิบดีๆ เลิศๆสดๆแบบนี้นะครับก็ทำให้นึกถึงผู้แข่งขันของเราเลยว่าแต่จะทำเมนูอะไรนั้นใจเย็นๆนะครับผมก็อยากรู้แต่คงต้องพักกันสักครู่ครับ เป็นอะไรนะครับอีกครั้งครับ
สลัดปูนิ่มค่ะ
สลัดปูนิ่มเป็นสลัดผักจัดจานแต่ว่ามันไม่ง่ายอย่างที่คิด
ใช่ค่ะง่ายมาก ใช่ค่ะ
ผมเห็นการทอดปูนิ่มแล้วต้องต้องใช้ประสบการณ์และฝีมือเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกจริงประหยัดจริงต้อนรับปีใหม่ที่บิ๊กซีลดทันทีสูงสุดหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เมื่อช็อปครบ หนึ่งพันสามร้อย บาทขึ้นไป อกไก่ถูกจริงกิโลละ สี่สิบหก บาท ซื้อสองแถมหนึ่งกระเช้าของขวัญ เฉลี่ยกระเช้าละ หกร้อยหกสิบหก บาท ถึงเจ็ดธันวาคมนี้ที่บิ๊กซี
น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอยากให้คุณมั่นใจว่าทุกขวด เราล็อกความอร่อย ความสะอาด เพราะทุกหยด ผ่านขั้นตอนการผลิตด้วยระบบอัตโนมัติ บรรจุด้วยระบบ Hot Filling ที่เป็นระบบปิด เพื่อป้องกันการปนเปื้อน เสริมความมั่นใจอีกชั้นด้วยระบบปิดฝาแบบ Safety Lock เราล็อกความสะอาดความอร่อย ให้ทุกครั้งที่คุณเปิด ความอร่อยจะส่งตรงถึงมือคุณ น้ำจิ้มสุกี้พันท้าย อร่อยคำไหนคำนั้น
สุขที่ยั่งยืนเป็นแบบไหน สุขที่ชุมชนได้ไออุ่น สุขที่ชุมชนแข็งแรง สุขที่ชุมชนยิ้มได้ และสุขที่ทุกคนได้รับ สู่การเดินทางปีที่ ยี่สิบเอ็ด ผ่านความใส่ใจและรักโลก ขวดน้ำรีไซเคิล เจ็ดล้านหกแสนขวด สามารถนำมาทอเป็นผ้าห่มไทยเบฟ สองแสนผืน พร้อมส่งมอบความสุขและสร้างสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืนต่อไป ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
ปรากฏการณ์ลดใหญ่ที่บิ๊กซีมหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าถูกจริงประหยัดจริงแบรนด์ดังผลิตกำลัง confirm ว่าถูกจริง แอล จี ยู เอช ดี ที วี สี่สิบสาม นิ้ว ถูกจริง เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และอีกหลากหลายเครื่องใช้ไฟฟ้าลดแลกแจกคุ้มถึง เจ็ด ธันวาคมนี้ที่บิ๊กซี
Movie World หนังดังรอบโลก วันนี้พบกับ Act of Valor หน่วยพิฆาตระห่ำกู้โลก Mister Go Mister King Kong
The Twilight Saga Breaking Dawn Part หนึ่ง Vampire Twilight สี่ Breaking Dawn ภาคหนึ่ง Unleash สังเวียนหมัดนักสู้
我跟你打。Movie World หนังดังรอบโลก
ช็อปสิบสองสิบสองที่ลาซาด้าแจกคูปองส่วนลดทุกทุกวันช็อปสิบสองสิบสองที่ลาซาด้าส่งฟรี
สิบสองถึงสิบสี่ ธันวาคมนี้เท่านั้น
ช็อป นะ
มื้อนี้ต้องครบรส รสจัดจ้านจากเสียงหัวเราะ รสกลมกล่อมจากความใส่ใจ จะมื้อไหนที่ไหน รสชาติความสุขแบบนี้ก็ขาดไม่ได้โค้กครบคนครบรสชาติ
ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
แว่นท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า หกสิบ ปี บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
ได้เวลาประกาศสงครามความอร่อยกันแล้วนะครับ และตอนนี้ผู้แข่งขันทั้งสองทีมของเราก็พร้อมอยู่แล้ว พี่แกงพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เครื่องเทศล่ะครับผม
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วประกาศสงครามกันเลย
และเมนูที่ทีมพริกแกงนำมาต่อสู้ในวันนี้ ได้แก่เมนูพิสตูชินี่หมึกดำ ต่อกันที่ทีมเครื่องเทศนะคะ ส่งเป็นเมนูสลัดปูนิ่มอะโวคาโดค่ะ
และผมมาคุยกับทางทีมเครื่องเทศกันดีกว่านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชฟชื่ออะไรครับ
เชฟเหมรัตน์ครับ
เชฟเหมกับ
เชฟลุงละวันค่ะ
เชฟเหมกับเชฟ
ลุงละวันค่ะ
อยู่ที่โรงแรมอะไรครับเรา
เดอะไซมิสพัทยาครับ
เดอะไซมิสพัทยา วันนี้เอาเมนูอะไรมาทำครับ
อันนี้สลัดปูนิ่ม
อ่าคนทำอันนี้วันนี้เป็นเมนูของเชฟรุ้ง
ครับ
งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตทางนี้นะครับเป็นอะไรนะครับอีกครั้งครับ
ค่ะ สลัดปูนิ่มค่ะ
สลัดปูนิ่ม
ค่ะ
มันเหมือนจะทำง่ายๆเป็นสลัดผัดจัดจานแต่ว่ามันไม่ง่ายอย่างที่คิด
ใช่ค่ะง่ายมาก ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาละวันนี้มาทำโชว์หนึ่งเมนูแต่ว่าถ้าเราอยากไปกินเต็มๆฟูๆอย่างเงี้ยที่โรงแรมมีเมนูอะไร
เมนูแนะนำที่น่าสนใจนะคะก็จะมีข้าวคลุกกะปิของเราจะไม่เหมือนที่ทั่วไปที่ที่เรามีอยู่ลูกค้าทานแล้วบอกว่าทำยังไงครับเชฟทำยังไงคะเชฟอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
น่าสนใจบ้างครับ อ่า โอเค
ค่ะ
เชฟรุ้งคุยนานปูไหมยังฮะ
ไม่แล้วค่ะ <laughs> ยังค่ะโอเคค่ะค่ะ
<laughs> อยากได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเตรียมทางนี้เตรียมนะครับ ส่วนทางนี้ครับพริกแกงกลิ่นนี่สมชื่อทีมเลยโอ้โหแต่ว่าไม่ได้ผัดพริกแกงนะครับสวัสดีครับ เชฟครับ
ครับ
เชฟชื่ออะไรครับ
เชฟบอยครับ
เชฟบอยอย่าทำแบบนี้บ่อยๆนะครับใจคอผมไม่ดี
ครับผม
อือกลิ่นมันหอมรันจวนร้าวรานมากและทางนี้ล่ะครับครับชื่อ
ชื่อปุ๊กค่ะ
อ่าคุณฟุกครับผมวันนี้เมนูที่เรานำมา สู้ในสงครามวันนี้คือ
เป็นเฟตตูชินี่หมึกดำครับ
เพชรตูชินี่หมึกดำโอ้โหผมบอกเลยนะเป็นหนึ่งในเมนูโปรดของผมเลยแล้วนอกจากเมนูเนี้ยที่โรงแรมก็มีเป็นเมนูปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่นอกจากนั้นมีเมนูอะไรที่น่าสนใจไหมครับเชฟบอย
signature ตอนนี้จะเป็นลาบทอดเป็นเมนูที่อ่า ของนักดื่มอะครับ
โอเคไม่กลัวเชฟบอยเดี๋ยวให้เชฟบอยทำนะครับเอาแล้ว พอเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรคณะกรรมการของเรานะครับได้ชิมแล้วจะรู้สึกยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกันครับผม พี่ครับเห็นฝีไม้ลายมือแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ทึ่งฮะในเรื่องของการปรุงอาหารของโรงแรมนี้ว่าจะเป็นเรื่องหน้าตาของอาหารอะไรก็คาดว่าคงจะอร่อย
ครับวันนี้ครับคุณปูคุณปูจะต้องมาเป็นคณะกรรมการตัดสิน
ค่ะ ค่ะ
เมนูอร่อยสองเมนูซึ่ง
ค่ะ
ก็เป็นฝีมือทั้งสองเชฟด้วยใช้อะไรในการตัดสินดีครับ
ก็ต้องใช้หนึ่งเลยนะคะ ลิ้นที่เที่ยงธรรมค่ะ เพราะว่า
<laughs>
ปูเองเนี่ยค่ะ ใหญ่ขนาดนี้แปลว่าต้องรับประทานอาหารมาเยอะพอสมควรแล้ว
ไม่มีลำเอียงแน่นอน
ไม่มีลำเอียงค่ะ
โอเคครับขอบพระคุณครับดูแล้วชอบเมนูไหนเป็นพิเศษไหมฮะตอนนี้
ก็น่ารับประทานทั้งสองเมนูค่ะ ค่ะ
อืมนะครับเดี๋ยวต้องลองทานดูนะครับแล้วคงต้อง
ก็ต้องลองชิม ใช่ค่ะ
อาศัย ลิ้นของเราจริงๆอะเนาะเพราะเมนูมันต่างกันอะทีนี้จะรักพี่เสียดายน้องก็คงคงไม่ง่ายเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
และเมนูของทั้งทีมพริกแกงและทีมเครื่องเทศก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหเชื่อเฉือนกันด้วยฝีมืออย่างสุดฤทธิ์สุดเด็ดเลยแหละค่ะใครจะเป็นฝ่ายชนะก็อยู่ที่คณะกรรมการทั้งสามท่านเป็นผู้ตัดสินแล้วนะคะ
ทั้งสองเมนูก็เรียบร้อยอยู่ในจานของคณะกรรมการครับครับผมเดี๋ยวเชิญทุกท่าน ชิมได้เลยครับ และก็ได้เวลาประกาศผลสงครามความอร่อยสำหรับเมนูในรอบนี้แล้วนะครับ ซึ่งผู้ชนะนะครับกรรมการพร้อมนะจ๊ะได้แก่ทีม ยกเลย ทีมเครื่องเทศครับเย้ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
และผู้ชนะของเราก็คือ ทีมเครื่องเทศนะคะที่ใช้การผสมผสานของวัตถุดิบเฉือนชนะไปในที่สุด ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ส่วนทีมพริกแกงก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ ครั้งหน้าเราจัดแมตช์แก้มือให้นะคะนะคะ
เพราะว่าสลัดปูนิ่มเนี่ยเป็นเมนูที่มันได้ความคลุกเคล้าของความเป็นไทยนะคะ ตัวปูเนี่ยค่ะจะกรอบนะคะ แล้วก็คลุกเคล้ากับตัวน้ำสลัดที่เป็นแบบซีฟู้ดพอทานแล้วเนี่ยมันกำลังนัวอร่อยพอดีพอดีเลยค่ะ
เย้ ต้องขอแสดงความยินดีนะครับ กับทีมเครื่องเทศด้วยนะครับ ยินดีด้วย วันนี้สลัดปูนิ่มเอาชนะใจกรรมการไปได้เชฟบอย เราพวกกันไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมจัดแมตช์ล้างมือให้เอาละครับและวันนี้นะครับสงครามความอร่อยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณโรงแรมโกลเด้นทิวลิปพัทยาบีชนะครับ โรงแรมที่พัทยา โรงแรมซีไซด์เกาะล้าน เมืองพัทยาและชาวตลาดลานโพนาเกลือ วันนี้พวกเราทั้งหมดนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สงครามความอร่อย Delish War War.